มาตามนัดจริงๆครับสำหรับค่าไฟที่แพงขึ้นในปีนี้สรุปเคาะออกมาแพงขึ้นกลายเป็น สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับแต่ทางรัฐเรียกว่าเป็นการลดค่าไฟให้เพราะจริงๆต้องขึ้นแพงกว่านี้ครับ กกพ.มีมติเห็นชอบเรียกเก็บค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี หกเจ็ด อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยหลังปรับสูตรคำนวณราคาก๊าซและมาตรการลดค่าไฟฟ้าของกระทรวงพลังงานส่งผลให้ค่าไฟฐานเพิ่มขึ้นจากเดิม สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์กลายเป็น สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับ นายคมกฤช ตันตระวาณิชเลขาธิการสำนักงานกกพ.ระบุว่าแนวทางการลดค่าไฟฟ้าให้กฟผ.รับภาระหนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทและปรับสูตรคำนวณโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติใหม่จากเดิมที่ สิบหกจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู เป็น สิบสี่จุดสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู รวมถึงปรับราคาก๊าซธรรมชาติเข้าและออกจากโรงแยกก๊าซธรรมชาติเป็นราคาพูลซึ่งเป็นราคารวมก๊าซธรรมชาติจากแหล่งอื่นๆจึงทำให้ราคาลดลงพร้อมกับเรียกเก็บผู้ผลิตก๊าซในอ่าวไทยที่ไม่สามารถส่งมอบก๊าซได้ตามเงื่อนไขจำนวน สี่พันสามร้อย ล้านบาท โดยให้นำมาลดค่าก๊าซในรอบ เอฟ ที งวดใหม่ส่งผลให้ค่า เอฟ ที ที่จากเดิมเนี่ยจะแพงกว่านี้นะครับก็กลายเป็นลดลงมาได้อยู่ที่ สี่ บาทเอ่อขออภัย สี่จุดสี่เจ็ด สตางค์ต่อหน่วยก็เลยทำให้ค่าไฟทั้งหมดที่เราต้องจ่ายกันเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนั่นเอง ส่วนกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าน้อยไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนกลุ่มเปราะบางจ่ายค่าไฟแพงเท่าเดิมนะครับที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยโดยส่วนตรงนี้ที่ตรึงเอาไว้เนี่ยจะใช้เงินงบประมาณอุดหนุนรวม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ นอกจากค่าไฟฟ้าวันพรุ่งนี้ไข่ไก่แพงขึ้นด้วยนะครับแผงละ เก้า บาท